ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมตัวจริงของ All New GWM Tank ห้าร้อย นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถที่เป็น Full Size SUV จะขึ้นลายประกอบในเมืองไทย เดี๋ยวจะประกอบพวงมาลัยขวาด้วยที่ศูนย์การผลิตรถ Great Wall Motor ที่จังหวัดระยองนะครับ คือรถแบบเนี้ยปกติต้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ รถเนี่ยไซส์หรือคลาสเดียวกับ Land Cruiser แอล ซี สามร้อย เลยที่เมืองนอกนะครับ ที่ออสเตรเลียเขาจะเอาไปเทียบกับ แอล ซี สามร้อย Lexus แอล เอ็กซ์ รถเกรดนั้นเลยนะฮะ ก็คือเป็น Luxury SUV ถ้าเทียบกับ Volvo ก็ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปกติต้องนำเข้าเท่านั้น เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะขึ้นลายประกอบในเมืองไทยนะ ฉะนั้นราคามันก็จะจับต้องได้ ปกติรถไซส์นี้ที่เป็น Full Size SUV ราคาต้องมีครับ หก ล้านขึ้นไป แต่ตัวนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่วันที่ผมมารีวิวเขายังไม่เปิดเผย แต่ก็ถ้ามันสักสองกว่าๆผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับมิติตัวถังนะฮะความยาวจากหน้าถึงหลัง ห้า เมตร ความกว้างเมตรเก้าสิบสาม ความสูงเมตรเก้าระยะฐานล้อ wheelbase วัดจากกึ่งกลางของดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง สองพันแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนี่คือ Full Size SUV เป็นครั้งแรกนะครับที่รถ SUV ไซส์นี้ประกอบในเมืองไทยโหผมถึงตื่นเต้นมากนะปกติเราจะจับต้องรถพวกนี้นี่ยากมากๆ รถนำเข้าอย่างเงี้ยหลังจากนี้เดี๋ยวคงได้ทดลองขับ รถจะมีทั้งหมด สอง เกรด เหมือนรถในเครือ Great Wall ทั่วไปเลยก็คือมีตัว Pro ตัว Ultra ตัว Top เนี่ยตัว Ultra เครื่องยนต์ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ วางตามแนวยาวนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเป็น all wheel drive แต่ในโหมดขับเคลื่อนสองล้อแบบ part time เนี่ยเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลัง ตรงนี้คือความพิเศษนะครับ เครื่องเป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ก็จริงแต่เป็นระบบฉีดตรงมาพร้อมเทอร์โบด้วยนะก็ทำให้ความแรงของมันเนี่ยแรงถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดมหาศาล หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร ถ้าได้ไปทดสอบไปรีวิวได้คุยกับทางวิศวกรนะครับทาง product หรือทางคนจีนเนี่ยเดี๋ยวคงต้องคุยกันว่าเขาคำนวณแรงม้ายังไงนะครับ เครื่อง สองพันสี่ สูบ แล้วบอกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้า มันแสนจะเหลือเชื่อนะฮะ เดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะตอบยังไงนะครับ ที่ผมชอบของเขาเนี่ย ถ้าเป็นซีรีส์แท้งผมจะชอบแท้งสามร้อย เขาจะมีแท้งสามร้อย แท้งห้าร้อย แท้งแปดร้อยนะครับ ดูห้องเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ฉีดตรงหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นระบบไฮบริดนะครับ มาพร้อมแบตลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะเรื่องความแรงรถไฮบริดเนี่ยทำได้ครับ ยิ่งเบนซิน สองพัน แต่ที่มันจะทำไม่ได้เลยกับ body ขนาดนี้กับเครื่องเล็กนะ ก็คือเรื่อง เอฟ อี ก็คือ Fuel Consumption เรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิง โดยสเปคเนี่ยมันน่าจะกินแบบ อย่าเรียกว่ากินเลยอ่ะต้องเรียกว่าซดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเปิดดูห้องเครื่องเราจะเห็นอะไรนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของ up to date นะครับ คือความทันสมัยของระบบไฮบริดนะฮะ การเข้าสายไฟเนี่ยปลั๊กเป็นแบบกลมหมดแล้วนะฮะ เป็น gen ใหม่ของระบบไฮบริด Great Wall Motor นะครับสำหรับเมืองไทยก็มีรถไฮบริดขายไปแล้วหลายโมเดลนะครับ มี เอส ซิก ก็ขายดีนะฮะ มีตัว PHEV ด้วย แล้วก็มี Jolion นะครับขายไปเยอะเช่นกัน เรื่องไฮบริดเขาก็เป็นต้นๆเหมือนกันนะครับ แล้วเกียร์อยู่ไหน เพราะผมบอกไปแล้วว่าเป็นเครื่อง สี่ สูบวางตามยาวขับเคลื่อน สอง ล้อหลังก่อนนะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวระบบขับ สี่ นะฮะ ก็จะมีมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ติดตั้งกับตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ ก่อนที่จะมีชุดเกียร์นะฮะ แล้วก็มีเพลาขับหลัง พอคุณใส่ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ก็จะมีตัว transfer case มาจับเป็นระบบขับ สี่ มอเตอร์ช่วยตอนไหนก็ช่วยตลอดเวลา เพราะว่ามอเตอร์ติดตั้งอยู่กับเครื่องยนต์เลยนะครับ พื้นฐานของรถนะครับเป็น body on chassis นะฮะเหมือน Land Cruiser เลยนะครับ เป็น body on frame ฉะนั้นมันก็เลยจะออกมาแนวสูงใหญ่นะครับ แต่ถามว่าลุยได้ไหม เป้าหมายในการพัฒนารถของเขาเนี่ยหน้าตา หน้าตามันก็เป็น modern classic เป็นเหมือน full size SUV แต่ถ้าให้ลุยผมก็ไม่แนะนำนะครับ Target ของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนพวก เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับใช้งานในเมือง on road เป็นหลักนะฮะด้วยความที่เป็นเบนซินเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับรอบจัดความร้อนสูง พวกน้ำมันเครื่องต่างๆ มันก็degrade ได้นะครับ ถ้าวิ่งที่รอบสูงมากๆ เป็นรถใช้งานรถวิ่ง on road เป็นหลักสิมากกว่านะครับคันนี้ ใครชอบก็รอดูนะครับ กระจังหน้าโหโครมชุดใหญ่เลย ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว รัดมาด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เปลี่ยนยางทีก็ร้องเหมือนกันนะครับ แต่ซื้อรถราคาแบบ Luxury SUV นะครับ ใช้ไปเถอะครับ ยางพวกนี้ยางดีขับสบายนะฮะ แล้วก็มีความปลอดภัยเวลาเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนนะครับ เป็นอิสระ สี่ ล้อนะครับ แม้ว่าเป็น Body on Chassis แต่เป็นอิสระ สี่ ล้อ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกัน ด้านหลังเป็น Multi-Link ก็น่าจะนุ่มนวล เหลือแค่ลองขับนะครับ โดยสเปคเนี่ยพื้นฐานของรถดีนะครับ ถ้าถามผมผมจะติดแค่เครื่องเล็กไปหน่อยแค่นั้นเอง แต่พื้นฐานของรถเนี่ยดีมากๆ ดูภายในไฮไลท์ของเขาเลย เป็นไงครับ บันไดขึ้นรถแบบ e-board นะฮะ บันไดไฟฟ้า ติดตั้งมาเลยไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม นี่ ยอมให้เขาขายเท่าไหร่ดีครับ รถแบบนี้ พอมีบันไดขึ้นรถแบบ e-board แหมก้าวขึ้น มันมีความแบบภาคภูมิใจนะ มันดูเป็นรถที่แบบหรูหรามีราคามาก เหยียบเต็มเท้าดีด้วยนะ เวลาที่มันเก็บนี่แบบ ทั้งเข้าและออกของมันนะ มัน smooth พรีเมียม ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้มีปัญหาก็เคลมกับศูนย์บริการกับโรงงานได้เลย ตรงนี้ดีครับ หรูมาก คือถ้าเทียบกับแบรนด์ SUV ระดับตำนานเนี่ย อย่างเครือของ Land Rover เนาะ เขาจะเหมือน Range Rover นะครับ พรีเมียมจำเป็นต้องลุยลุยได้ไหม เอาจริงๆก็ลุยได้นะครับ ถ้ามันจำเป็นนะ แต่เขาเป็นรถตรวจการรถ SUV รถของผู้บริหาร นายกอบต นายกอบจเนี่ยใช้ได้เลย มันสามารถเดินทางบนทางลาดยางแอสฟัลต์นะครับ ทางปูนทางคอนกรีต ทางฝุ่นก็ไปได้เช่นกันนะฮะ เขาเป็นรถสไตล์นั้น มันจะไม่เหมือน Land Rover Discovery Defender เนี่ยไม่ใช่ เขาเป็นสายหรูเหมือน Range Rover นี่ แล้วก็หรูจริงๆครับ จับดูงานอะไรต่างๆก็โอเคเลย สวยมาก ผมมีนาฬิกาแบบอนาล็อกด้วย นี่รถหรูชัดเจนนะครับ เป็นสิ่งบ่งบอกว่านี่คือรถหรูนะฮะ ยังต้องมีนาฬิกาแบบอนาล็อกมาให้ จอดิจิตอลขนาดใหญ่ มาตรวัดเรือนไมล์ก็เป็น Full Digital มี Paddle Shift นะครับ เกียร์เป็น ดี เอช ที คลัตช์คู่ เป็นเกียร์ เก้า สปีดนะฮะ Wireless Charger อุปกรณ์หรูหรามาครบเลย โอ้โห งานลายไม้ของเขานะ เฉพาะภายนอกสีเทามั้งที่จะได้ภายในเนี่ย เป็นสีน้ำเงินกับสีเบจแบบนี้ อย่างอีกคันหนึ่งที่มาจอดโชว์วันนี้นะครับ ผมว่าสวยกว่า ภายนอกนะสวยคือสีขาว ภายในเขาสีดำ ภายในมันก็จะไม่หรูแบบนี้ ตัวนี้เขาเป็นแนวหรูหรานะครับ สีภายนอกสีเทา แอร์แบ็กครอบคันนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม กล้องรอบคันนะฮะ ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรก ระบบเลี้ยงรถไว้ในช่องทางเดินรถ ระบบลดความเร็วขณะที่รถวิ่งเข้าโค้งนะครับ มีหมดเลยนะฮะ กล้องกับเรดาร์นี่จัดเต็มมากๆ ผมมีกุญแจ อ่าลืมไป งั้นผมติดเครื่อง อื้อหืออลังการ Transformer โอ้โห อ่าฮะสแกนไปทั้งโลกเลยหรือเปล่านี่นะครับ อลังการมาก เปิดม่านหลังคา หลังคา panoramic glass roof ขนาดใหญ่ กระจกเนี่ยบานหน้าเปิดได้ด้วยนะครับสำหรับตัว panoramic บานหน้านะฮะ สามารถเปิดได้ ของเล่นลูกเล่นเยอะมากนะฮะโหสมกับความเป็นรถหรูจริงๆนะครับ คันเกียร์ยังมีให้จับอยู่นะฮะ แต่ดีไซน์ออกมาโหได้ทันสมัยมาก แล้วมีระบบ Tank Turn ด้วยก็คือระบบที่ช่วยเลี้ยวในพื้นที่แคบนะครับ ถ้าเราใส่ระบบช่วยเลี้ยวในพื้นที่แคบเนี่ย รถจะทำการล็อกล้อด้านในของโค้งไว้เลยนะหรือจุดกลับรถเนี่ยเขาจะล็อกไว้อยู่กับที่เพื่อจะสร้างจุดหมุนแล้วก็เลี้ยวรถได้ง่ายนะครับ วงเลี้ยวก็จะได้ไม่กว้างมาก เพราะว่าฐานล้อนี่ยาวจริงๆครับ สองจุดแปด เมตรนะฮะ ปกติเวลาที่เราจะกลับรถเนาะ ให้เราเลี้ยวสุดจนล็อกซ้ายล็อกขวาเนี่ย คือล้อด้านในมันก็ยังหมุนตาม แม้ว่ารอบการหมุนมันจะน้อยกว่าล้อด้านนอก ถ้าใช้ระบบ Tank Turn เนี่ย มันก็จะเลี้ยวได้ง่าย มาครบเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบเป่าเบาะเย็นนะครับ ระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนะฮะโหมันไปได้ทุกที่ที่มีทางนะ ด้วยสเปคนะครับ มี diff lock ไฟฟ้า ล็อกหน้าล็อกหลัง เหมือนในพวก แอล ซี สามร้อย เลย แอล ซี สามร้อย ก็คือ Land Cruiser นะครับ Land Cruiser ก็สมชื่อครับ ไปได้ทุกสภาพถนนในโลกใบนี้นะตัวนั้นวางไว้ข้างบนบนหิ้งเลยนะ Land Cruiser แต่ Land Cruiser บ้านเรา แอล ซี สามร้อย ไม่ค่อยเห็นนำเข้ามา แอล ซี ห้าร้อย สิบ ล้านครับนะฮะ แอล ซี ห้าร้อย ที่ระบบเต็มแบบนี้ สิบ ล้าน แต่เขาอาจจะได้เครื่องใหญ่อ่าได้เครื่องดีเซล สามพัน วี หก ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองพัน สี่สูบนะเทอร์โบก็จริง เป็นไฮบริดอีก ก็มีมอเตอร์มาช่วยนะครับ ตรงนี้แหละนะฮะที่มันแบบมันมีคำถามนะครับ ฉะนั้นมันต้องรอการพิสูจน์ แต่เขาจะขายอยู่แล้ว ผมว่าหลายคนรอไม่ไหว ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ คือปกติมันต้องว่ากันที่ หกถึงเจ็ด ล้านขึ้นไปนะครับ คันนี้ก็ถ้ามีสองนำสองไม่ต้องแบบไปไกลมากเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจ โหดู panel ตรงนี้ เป็นรูปอวกาศดวงดาวท้องฟ้ายามค่ำคืนโหสวยมากนะฮะอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เท่าที่ลองงัดลองจับ ผมว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับ รถ SUV ของฝั่ง Great Wall Motor เนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีแค่รถใหญ่หน่อย เครื่องการจัดแพ็กเกจสเปคอะไรเงี้ยออกมาแล้วแบบมักจะกินน้ำมัน ตรงนี้เดี๋ยวรอดู สามารถดูได้นะครับ สถานะของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะ ก็จะโชว์เป็นตัวเลขรวมนะครับสำหรับตัวระยะทางที่วิ่งได้นะฮะ จะรวมเลยทั้งตัวน้ำมันในถังกับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดที่มีการใช้ไปแล้วก็ชาร์จกลับนะฮะเขาจะรวมผสมกันเลย รถนี่มีระบบอะไรมากมายนะครับ แต่ระบบของรถนะระบบขับขี่ระบบปรับแต่งห้องโดยสารต่างๆ รวมถึง Drive Mode เนี่ยทุกอย่างนะฮะในยุคหลังๆ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับของ Great Wall เนี่ยต้องมาเลือกที่หน้าจอสัมผัสนะครับเข้าใจแหละไม่งั้นสวิตช์มันคงจะเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ Drive Mode จริงๆ ผมว่ามันใช้บ่อยเนาะก็ยังดีที่ว่าการใส่ตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ diff lock ต่างๆนะครับที่มันเป็น mechanic ยังต้องใช้สวิตช์ในการกดอยู่ อาจจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับว่าต้องใส่เกียร์ว่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็ยังแบบเออยังใช้งานง่าย แต่ระบบอื่นๆนะครับจะอยู่ที่หน้าจอนะฮะ แต่แอร์โอเคยังมีสวิตช์ให้กด <laughs> นึกว่าจะรวบขึ้นไปหมดนะครับโอ้โหตั้งได้ยันตัวเสียงล็อกรถเลยนะครับ ภายนอกภายใน การแสดงผลของ เอช ยู ดี เนี่ยรถโมเดลแทงห้าร้อย ขึ้นชื่อเลยนะครับว่าการแสดงข้อความของ เอช ยู ดี เนี่ยชัดเจนแล้วก็ดูอะไรได้เยอะนะครับ รวมไว้ทั้งในเรื่องของข้อมูลการขับขี่นะฮะแล้วก็เลี้ยวแบบ Turn by Turn รวมถึง เรื่องของ Adaptive Cruise Control ลดเพิ่มระยะห่างตามคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแสดงไว้หมดเลยนะครับ บนกระจกแล้วก็ชัดด้วย เห็นฝรั่งเขาว่าไว้นะครับเบาะปรับไฟฟ้านั่งสบาย นี่มีสวิตช์ให้เลื่อนเบาะไฟฟ้าด้านหน้าซ้ายด้วย เนี่ย แม่ขึ้นลงรถได้อย่างสง่างามด้วยบันได e-board แล้วก็ยื่นออกมาเยอะเหมือนกัน แล้วเวลาที่รถวิ่งเขาก็จะหุบเข้าไปนะปิดประตูมันก็หุบแล้วแหละ ตรงนี้มันทำให้รถเนี่ยดูสวยงามนะครับ ดีกว่ามีบันไดพลาสติกง่ายๆมาแปะไว้เนี่ยตัวนี้มันเก็บแบบเรียบร้อยเลย โอ้โห นุ่มสบาย แบบโซฟาเลย มีม่านบังแดดด้วย นะเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ จะได้ไม่ต้องติดฟิล์มดำมาก ลำโพงเป็นของ Infinity นะครับ เป็นแบรนด์ที่พยายามขึ้นไปในระดับพรีเมียมนะสำหรับ Infinity นะครับ ก็ใช้ได้นะ โอ้ ชุดปรับแอร์ของเขา หรูหรา มีระดับนะครับ แยกอิสระจากข้างหน้าด้วยนะฮะ อุปกรณ์อะไรต่างๆที่ผมลองจับลองเล่นเนี่ย ใครที่เคยจับรถ Luxury SUV จะรู้เลยว่าใช่เลยครับ พวกนี้มีมาครบเลยนะฮะ เอนนอนได้ไหม เอนได้ประมาณนี้สิ นี่ฮะ เลื่อนเข้าออกก็ได้ด้วย คือเบาะด้านหลังของเขาเนี่ย เหมือนนั่งรถซีดานเลยครับ แล้วมันนั่งสบายเหมือนโซฟาที่บ้าน เพราะด้วยความสูงของที่นั่งมันทิ้งขาได้เต็มๆ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยมันรองต้นขาได้จนเกือบถึงข้อพับเลยนะฮะ อย่างเงี้ยหลับได้จริง นะครับ ไม่ได้โม้เลย นั่งสบายมาก ก็ต้องย้อนกลับไป คำเดิมของผมอะที่ผมเปิดคลิปนะครับ แล้วผมบอกว่า คือตื่นเต้นน่ะไม่น่าเชื่อว่า จะมีรถโมเดลแบบนี้ขึ้นลายประกอบในเมืองไทยนะแล้วเป็นรถใน อยู่ในกลุ่มราคาแถวเนี้ย นะครับ ก็สู้ได้หมดเลยนะ เอาไปเทียบกับ Ford Everest ตัว Titanium Plus ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะ โหดูดีกว่าเยอะ นะฮะ ไม่หลงเหลือความเป็นจีนเลย ใครที่ได้เห็นตัวจริงของเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วเขาบอกแล้วมี สอง เกรดก็คือเกรด Pro กับ Ultra ก็แปลว่าขายแน่นอนนะครับ เปิดรันคิวรับจองแน่นอนเร็วๆนี้ ไหนเบาะแถวสามเป็นยังไง เวลาจะขึ้นเบาะแถวสาม พับท่านี้ พับท่านี้ <laughs> พับสุดแล้วนะครับ อ้าว เบาะทั้งตัวเนี่ยมันหนักมาก โดยเฉพาะฝั่งนี้มันพับแยก สี่สิบ หกสิบ ฉะนั้นถ้าคุณ ยกด้วยการงัดสวิตช์พับเบาะแล้วคุณยกมันขึ้นมา พังแน่นอน สวิตช์ขาพลาสติกตัวนี้หักแน่นอนนะครับ รถแพงๆกว่านี้ก็เห็นหักกันมาแล้ว พวก Alphard Vellfire ที่เขายกเบาะด้านหลัง ฉะนั้นถ้าคุณจะยกฝั่งนี้ มือเนี่ยคุณต้องพร้อมแล้วในการยกเบาะนะครับ ข้างนี้ปลดสวิตช์แล้วก็ยกมันขึ้นมา เลื่อน นี่ครับ แทนแทน ก็พร้อมที่จะขึ้นไปเบาะแถวสามกันแล้วนะครับ ไปขอขึ้นหน่อย แทรกตัวขึ้นมานะฮะ แต่ที่พิงเนี่ยมันพับท่านี้ได้นะ นะครับ คือพับจากสวิตช์ปรับเอนแล้วพับลงไปเลยทั้งตัว แต่มันจะยกไม่ได้ นะครับ มันจะไม่สามารถดีดขึ้นไปท่านี้ได้ ตีลังกาไม่ได้นะครับ เบาะแถวสาม อยู่กันแบบนี้เลยเหรอ คือมันเป็น body on frame นะครับ เป็น SUV แบบ body on chassis มันก็อาจจะแบบว่า สูงหน่อยนะที่นั่ง อาจจะผมลองปรับหน่อยนะครับ พับเบาะปึ๊บ อ่า โอ้โห เห็นแล้วคิดถึงใครครับ นะฮะ คิดถึง Nissan เลย Nissan เทอร่า นั่งแบบใจเกเร เบาะนั่งแถวสาม พับขึ้นลงนะในส่วนของที่พิงนะครับ ด้วยระบบไฟฟ้า แยกซ้ายขวาด้วย ดูนี่ เฮ้ยแต่ที่นั่งมันดีกว่าของ Nissan เทอร่าเยอะเลยนะ เสียงป้องแป้งป้องแป้งคือเสียงขายึดสปริงมันลั่นนะครับ เวลาที่ค่อยๆพับลง คือตัวที่นั่งเนี่ย มันจะยุบลงไปนะครับ เพื่อให้ ตัวที่พิงเนี่ย มันพับลงมาแล้วมันต่อเนื่องกับกล่อง ฝาปิดด้านท้าย พอเราพับที่พิงของเบาะแถวสองแล้ว เราเลื่อนถอยหลังมา มันมาต่อกับเบาะแถวสามที่เราพับไว้รอ ตอนนี้ นะฮะเป็นเตียงนอนพร้อมทำกิจกรรม เฮ้ยมันพับต่อเนื่องได้นะครับแบบแบนราบเลย โอ้โหตื่นเต้นนะฮะ อ่ะเอาขึ้นแบบไฟฟ้าทำยังไง นี่ครับ และสวิตช์ อยู่ที่เสา C ยังมีด้านหลังอีกนะครับ สวิตช์ขึ้นลงเนี่ย ของ Ford Everest เขามีชุดเดียวแต่ของ Tank ห้าร้อย มีสองชุดนะครับ สวิตช์พับเบาะไฟฟ้าแถวสามมีให้สองชุด คนที่นั่งอยู่แถวสองกดพับได้ คนที่เปิดประตูด้านท้ายก็กดพับได้ นั่งสบายไหม ก็แบบนี้ครับคือฟลอร์รถมันสูงมากแชสซีวิ่งมาเนี่ยดูทรงแล้ว วิ่งมา คล้ายๆกับของ Fortuner นะครับ พอวิ่งมาแล้วต้องวางตำแหน่งของถังน้ำมัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดได้ด้วย นะฉะนั้นฟลอร์ของรถมันเลยสูงนะครับเบาะแถวสามมันก็เลยเป็นทรงนี้ เหมือนจะ ก็ไม่เหมือนหรอกมันไม่ได้นั่งสบายมากนะครับ หนึ่งสองเนี่ยระดับห้าดาวเลยนะฮะ มีสติ๊กเกอร์ คิว ซี ด้วยไหม พลาสติก แต่เบาะแถวสามนี่เอาไป ก็มันแถวสามนะเอาไปสามดาว นะ มีแอร์เพดานมาให้ด้วยนะครับ เวลาจะลงอย่าลืมนะครับ งัดสวิตช์แล้วดันเบาะด้วย ไปทั้งตัวไม่งั้นเดี๋ยวขาสวิตช์มันจะหัก สุดแล้ว นะฮะ นี่ เลื่อนสุดแล้วจะเหลือช่องขนาดนี้ ข้างบนกว้างหน่อยนะเป็นรูป นี่พีระมิดหัวกลับแล้วก็ แทรกตัวออกไปก้มออกไป แล้วก็มาต่อกันที่ท้ายรถครับ รูปแบบไฟท้าย ทันสมัยเก๋มาก แล้วดูแบบ โอ้ดู luxury นะครับแล้วก็ ยังมีความเป็นรถตรวจการขนาดใหญ่ กล้องรอบคันเดินสายไฟไว้ตรงนี้เลยนะครับ นะเป็นที่ติดตั้ง ยางอะไหล่อยู่ด้านหลัง นะครับ เมื่อยางอะไหล่ติดตั้งที่ประตูด้านหลัง รถ SUV ที่ใช้ยางอะไหล่ติดตั้งด้านหลังแบบนี้นะครับ ประตูด้านท้ายเปิดได้ด้านเดียวนะฮะก็คือ เปิดแบบ นี่ฮะ จากด้านข้าง รถที่ใช้งานในเมืองเนี่ย เขาเลิกใช้กันไปแล้ว เพราะว่าเวลาเปิดแล้วมันจะมาชนรถคันที่มาจอดติดด้านท้ายฉะนั้นมันเป็นรถที่แบบใช้งานต่างจังหวัดอย่างที่ผมบอก อาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่จอดรถมากมายนะเจ้าของไร่เจ้าของสวนเจ้าของลานมันหรือ โรงสีข้าวนายกอบตอบจเนี่ยเหมาะมากที่มีที่จอดรถกว้างใหญ่นะครับแต่ก็ยังดีนะ มันเคยมีนะครับรถที่ขายเมืองไทยเนี่ยคือรถพวงมาลัยขวาวิ่งซ้ายแล้วเปิดประตูลักษณะเนี่ย ดันไปเปิดจากฝั่งนู้น เพราะในความเป็นจริงเป็นยังไงครับ คนไทยเราเนี่ยเราจอดชิดฟุตพาทด้านนี้นึกออกไหมฮะ ถือของถือถุงช้อปปิ้งมากระเป๋าเดินทางมาวางรอบนฟุตบาท รถมาจอดนะมันเคยมีนะครับที่ขายเมืองไทยเนี่ยเปิดประตูลักษณะเนี่ยแต่ดันเปิดจากฝั่งนู้นเป็นยังไง เวลาเอาของขึ้นก็เพิ่มระยะในการเดินอ้อมรถอีกนะแต่แบบเนี้ยถูกต้องแล้วนะครับ คือก่อนที่ผมจะมาเจอตัวรถเนี่ยผมก็คิดอยู่นะ เอ๊ะเขาเอามาโชว์เนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายหรือขวา แล้วเคยเห็นรูปของมันว่าแทงห้าร้อยแขวนยางอะไหล่ไว้ที่ประตู เขาจะเปิดจากฝั่งไหนนะครับ ตอนนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้ว เปิดจากฝั่งนี้ถูกต้องครับ คลาสสิกดีนะ คลาสสิกดี ประตูบานใหญ่มาก มีตัวกระบอกผ่อนแรงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความหนืดนะครับ เพราะว่าประตูมันหนักบานใหญ่มียางอะไหล่ด้วย ใครเคยขับรถจี๊ปหรือนั่งรถจี๊ปทหารสมัยก่อนที่ประตูใหญ่ๆ แบบคล้ายๆพวกฮัมวี่อ่ะโหเวลามันหนีบมือนึกออกไหมฮะ รถยูนิม็อก มือบวมเลยนะ ผมเคยโดนตอนเด็กไปพวกงานวันเด็กเนี่ย ประตูหนีบ ประตูมันหนักมากนะครับ กระดูกนิ้วแตกได้นะครับ ให้ระวังเวลามันเหวี่ยงมา แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเหวี่ยงไปไหม ก็ไปอยู่ <laughs> ฉะนั้น เอามือหลบให้ดีนะครับ นี่คือกิโยตินเลย อันตรายมากสำหรับเด็กนะครับ เสียมือได้เลยนะบอกไว้ก่อน แต่เขาบอกว่ามันมีระบบดูดนะ เฮ้ย ดูดด้วย แต่มันต้องมีแก๊กแรกนิดนึง อ่ะดูอีกที นี่มีประตูดูดด้วยนะฮะ ดีไซน์สำหรับติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้นะฮะ พร้อมไฟส่องสว่างสัญลักษณ์ GWM Tank เหยียบไม่ได้นะครับ ไม่ใช่บันไดขึ้นรถ สนใจและอยากจะลองขับเหมือนกัน ว่ารถที่ฐานล้อยาวแบบนี้ แล้วมีระบบ tank turn เนาะอยากรู้ว่ามันให้ประสบการณ์ในการขับขี่ที่ดีอย่างไร ตอนที่กลับรถในจุดที่แคบที่สุดนะเพราะรถฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเนี่ยปัญหามีแน่นอนเรื่องการกลับรถ แต่เขาก็ใช้ตัวเบรกนะครับ ช่วยจับล้อที่อยู่ด้านในโค้งเพื่อหักเลี้ยว ขาดอะไร ก็ขาดกระจกมองมุมจะเป็นรถสไตล์ full size SUV แบบนี้นะครับ โอ้โดยรวมน่าสนใจครับ โดยรวมน่าสนใจเพราะว่า รถแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะที่คิดจะประกอบในเมืองไทยนะครับว่าจะประกอบรถเนี่ยสไตล์ Fortuner Everest Pajero Sport Mu X นะครับรถที่เป็น Full Size SUV นะครับไม่ต้องไปมองเขาว่าเฮ้ยพอเป็น Body on Chassis แล้วแบบว่ามันจะเหมือน PPV ที่เราเรียกกัน คือมันเป็นอีกคลาสหนึ่ง Land Cruiser ก็เป็นแบบนี้นะฮะเป็น Body on Chassis เขาสามารถทำให้มันนุ่มนวลได้นะครับ พวก damper ต่างๆ มันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งเลย เวลาตั้งใจจะทำให้รถเป็น Full Size SUV นะครับ ก็ใครที่สนใจนะฮะไปลองจับตัวจริงได้เวลาที่เขาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ แต่การขับขี่เป็นอย่างไรก็ผมติดไปก่อน แต่เขามี สอง เกรดให้เลือกแน่นอน ทีนี้เหลือแค่เรื่องของการลุ้นราคากัน แล้วถ้ามีโอกาสลองขับนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ฟังว่า เขาจะทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิงนะครับ รถ body ขนาดนี้กับเครื่องเบนซิน สองพัน มันเป็นไปได้เหรอ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ แรงม้า มันเอามาจากไหนนะฮะก็บอกสูบเพียงแค่นี้ ก็ติดไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh.